สวัสดีพี่น้องเกษตรกรทุกท่าน วันนี้เรามีข่าวดีมาฝาก เงินช่วยเหลือชาวนาไร่ละ 1,000 บาทมาแล้วนะ ใครที่ยังไม่ได้ขึ้นทะเบียนเกษตรกรปี 2568 รีบเลย ไม่งั้นพลาดเงินนี้ไปเสียดายแย่ เพราะการขึ้นทะเบียนเกษตรกรเป็นสิ่งสำคัญ ไม่ใช่แค่รับเงินช่วยเหลือ แต่ยังเป็นการยืนยันตัวตนนะ ว่าเราเป็นเกษตรกรจริงๆ แล้วก็สามารถเข้าถึงโครงการช่วยเหลืออื่นๆ จากรัฐบาลได้ง่ายขึ้นด้วย ทุกคนที่เป็นเกษตรกรปลูกข้าวนาปรังปี 2567/2568 มีสิทธิ์รับเงินช่วยเหลือไร่ละ 1,000 บาท สูงสุด 10 ไร่ต่อครัวเรือน ไม่ว่าคุณจะเป็นเกษตรกรรายเก่าหรือว่ารายใหม่ แค่ขึ้นทะเบียนให้เรียบร้อย เกษตรกรรายใหม่ขึ้นทะเบียนได้อย่างง่ายๆ แค่เข้าไปที่เว็บไซต์ eFarmer แล้วก็กดแถบสีเหลืองขึ้นทะเบียน กรอกข้อมูล อ่านข้อตกลง กดยืนยัน แล้วก็รอเจ้าหน้าที่ตรวจสอบ 5 วันเท่านั้นก็เรียบร้อยแล้ว ส่วนใครที่ขึ้นทะเบียนไปแล้ว แต่ว่าอยากจะปรับปรุงข้อมูล ก็โหลดแอป DOAE Farmbook มา กดเลือกเมนูแจ้งปลูก เลือกแปลง เลือกพืช ใส่ข้อมูล กดบันทึก แค่นี้ก็จบ อย่าลืมนะ ไปขึ้นทะเบียนก่อนวันที่ 30 เมษายน 2568 รีบเลย จะได้ไม่พลาดเงินช่วยเหลือ ฝากกดไลก์ กดแชร์ แล้วก็บอกต่อให้กับเพื่อนชาวนากันด้วย แล้วเจอกันใหม่